ของนักสืบอะครับปลายทางคืออะไร สมมติว่าบางคนว่า ปลายทางคืออยากจะเป็นผู้บังคับบัญชาเบอร์หนึ่งแต่งานนักสืบมันเหมือนมันมัดตัวในชีวิตไปแล้ว ความฝันของนักสืบคืออะไรครับ
จะพูดกับ นักสืบรุ่นใหม่เสมอ ว่าแม้แต่ตัวพี่เองเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะต้องไปสูงสุดแค่ไหน การเป็นนักสืบ ความฝันก็คือไขคดีได้ และเห็นรอยยิ้มของผู้เสียหายนั่นมันเป็นกำลังใจที่สูงที่สุดแล้วของการเป็นตำรวจฝ่ายสืบสวน แต่วันนี้ยกระดับเพิ่มไป ที่เพิ่มไปกับน้องๆนักสืบยุคใหม่ว่าตำรวจจะพูดแค่ว่าจับคนร้ายได้และให้ศาลลงโทษ แต่วันนี้กำลังจะเปลี่ยนความคิดของนักสืบยุคใหม่ว่า คุณต้องเปลี่ยนความคิดของคนร้ายด้วย จะไม่ได้เปลี่ยนทุกคนนะ เวลาเราจับคนร้ายมาเรารู้เลยว่านี่ไม่ใช่อาชญากรโดยสันดาน แต่นี่ทำเพราะ มันมีปัจจัยต่างๆที่จะเป็นต้องเดินผิดทางอ่ะคือก็อยากจะฝากนักสืบว่า เราอย่าตีตาหรือเราอย่ายัดเยียดให้คนเป็นคนร้ายถ้าเราเป็นนักสืบแล้วเราดึงจูงเขามาให้กลับมาในเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ยกลับมาคืนเป็นคนดีของสังคมเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการยกระดับของการทำงานของ อย่าว่าแต่นักสืบเลยของตำรวจอีกรูปแบบหนึ่งนักสืบเวลาจับคนร้ายได้เนี่ยจะไม่มีบอกว่าอย่าเฮ้ย เอ็งไปทำทำไมวะอย่างนี้อย่าทำจะมีคอมเมนต์หลายคนว่าจะไปสอนทำไมในเมื่อตำรวจไม่ใช่ไม่ใช่ครูหรือไม่ใช่พระแต่จริงเราไม่ได้เป็นพระนะแต่เราเพียงแค่ว่าเราดูแล้วเราพูดกับคนนี้แล้วเขาฟังอ่ะเขาทำผิดมาพอเราพูดแล้วเขาฟังเขาฟังแล้วเขามีความเรามีความรู้สึกว่าเขาสามารถกลับตัวเป็นคนดีได้เนี่ย บางทีคนให้โอกาสบางทีไม่จำเป็นต้องไปถึงราชทัณฑ์หรือนักสังคมสงเคราะห์หรอกคนที่ให้โอกาสความคิดเขาในระดับแรกเลยก็คือ คนที่จับเขามีสิบเคสทำได้สักเคสเดียวเนี่ยคือคนที่มันหลงผิดแล้วเดินเข้าสู่ในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของการเป็นตำรวจนักสืบนะถ้าท่านมีทัศนคติที่ว่าเห็นเขาเป็นอาชญากรอย่างเดียวโดยที่ไม่คิดจะ ดึงเขากลับมาเนี่ยมันก็เหมือนปิดช่องทางอีกช่องหนึ่งเลยอ่ะเหมือนเราวิ่งเลนเดียวอ่ะแทนที่จะวิ่งสองเลน